ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี ช่วงเย็นนะคะ วันนี้เรามาซื้อกับข้าวนะคะ มาพามาชมตลาดริมสวนนะคะ ตลาดริมสวนหนองจอกนะคะ
มาดูกันนะคะ ว่าเราจะเดินไปทั้งหมดกี่ก้าว
เดินตั้งแต่ต้นทางฝั่งนี้นะคะ ไปประมาณแปดร้อยเมตรนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ยาวเท่าสวนเลย สวนยาวขนาดนั้นตลาดยาวเท่านั้น ทางนี้ใช่ไหม
รถจอดสะดวกนะคะ มีที่จอดรถสะดวก ฟ้ามืดแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่า ข้างๆก็จะเป็นสวนนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเอาที่เอาไว้วิ่งตอนเช้าๆ
ข้างๆเป็นสวน เดินไกลนะคะ
ไกลนะคะไกลไกลมาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรไปบ้างเรามีเงินแค่แปดสิบบาทคือพ่อหมู
เรามีงบแค่แปดสิบบาท
ตอนนี้เราตามหากิฟหนีบผมแบบข้างหลังอ่ะหนูหนูอยากได้อะ
ให้ให้น้องน้ำชาแปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆ
หนูอยากได้กิฟหนีบผมข้างหลังแบบเนี้ย
อ้าวของแม่ก็มีไปซื้อทำไมล่ะ
ไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากได้อะไรนั้นมันของผู้มันของคนข้างล่าง
อะ ก็จะเป็นสองฝั่ง อันนี้เป็นทั้งของใหม่ทั้งของเก่านะคะ เสื้อผ้า
มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
อืม ทั้งมือหนึ่งมือสอง
พี่พี่มี ว่างจังอ่ะถ้าเจอร้านกิฟแล้วก็จะซื้อก่อนเลยอย่างแรก
อืม มาซื้อกับข้าว
หนูว่ามันอยู่มันอยู่ฝั่งนู้น
ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ห่างหายไปนานนะคะ ช่วงนี้ติดงาน ช่วงนี้รับติดงานหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆ ทำหลายอย่าง ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเท่าไหร่ก็จังหวะ โรงเรียนก็มีกิจกรรมเยอะด้วยค่ะ ก็ไม่ ไม่ ไม่สะดวกถ่ายด้วยค่ะ บางครั้งเนาะ มันก็ไม่สะดวกถ่าย นี่ก็จะถ่ายอย่างไวๆหน่อยนะคะ เดินไกลนะคะ ยังไม่ถึงโซนกับข้าวเลยค่ะเพื่อน ไอตอนไปไม่เท่าไหร่ค่ะ ตอนกลับนะคะ
เจอร้านกิฟ
ยัง ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
อ้าวนอนลา
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
จริงเหรอ
อืม ไกลสิคะแปดร้อยเมตรไม่ใช่ใกล้ๆนะคะนักเรียนเพราะเราวิ่ง อืม
ยังไงอ่ะ
อืม ม้วนม้วนผมแล้วก็หนีบนี่ดูดูข้างหลัง ดูข้างหลังเป็นตัวอย่าง
ตัวยาก
เป็นสองฝั่งอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
ไหน ถ้าแข็งก็ดีอยู่ ถ้านิ่มก็ดีอยู่ ไหนดูสิ แต่ก็ดีอยู่อ่ะ หนูมีนิ่ม นิ่มมากไม่ขึ้น สวัสดีค่ะ เราเราไม่พลาดความพยายามเราก็จะอยู่ที่ละ
หืม
ความพยายามเราจะอยู่ที่ละ
หนูก็เอาม้วนแล้วก็หนีบขึ้นเนี่ยเหมือนของแม่เนี่ย ไม่เอา โอ้โห ตอนมานี่เดินตัวปลิวเลยค่ะเพื่อนๆไอตอนกลับนะคะไปหารถนะคะ น้ำชาเดินเร็วหน่อยลูกเผื่อฝนตก ฟ้ามืดแล้วค่ะเพื่อนๆ รองเท้านะคะ คู่ละห้าสิบเก้าบาทฮะ เออใช่อย่างนั้นแหละค่ะลองต้องหัดทำเองนะคะ
ซื้อจานไหม
แม่ทำให้จะเอาไปทำไมล่ะลูก
เอาไปกิน
แม่ทำให้แล้วก็วันหลังแม่ก็ต้องทำให้อีกหนูต้องหัดทำเอง
แม่ ปกติหนูก็หนีบเองแต่ปกติจะมัดก่อนไง
มัดแล้วอ่าแล้วก็ม้วนขึ้นอ่ะเหมือนของแม่นี่แหละผมแม่ยาว
แต่อันนี้หนูไม่ได้มัดหนูหนีบ
น้องเขาซื้อที่หนีบผมนะคะเขาจะทำเหมือนของรัฐแต่รัฐผมยาว
เรายังเหลือ งบอีก ที่หนีบผมอันนั้นยี่สิบห้า
อันไหนคะ
ที่บนหัวหนูอะ
อืมอันละสิบบาทก็พอลูกอย่าไปใช้แพง
มันยี่สิบห้าบาท
ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะอย่าใช้แพง
เพราะว่าเรามีงบความจำกัด
ใช่ค่ะให้งบแปดสิบบาท
ตอนนี้หนูเหลือ
ไปโรงเรียนก็วันละร้อยนะคะน้องน้ำชาไปโรงเรียน วันละร้อยแต่น้องเขาก็เหลือมาอยู่นะคะ น้องก็เหลือมาวันละห้าสิบบาทหยอดกระปุกค่ะ
เหลือห้าสิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวห้าห้าบาท
นี่ค่ะ ถึงโซนของกินแล้วค่ะเพื่อนๆ มี มีทุกอย่างเลยนะคะ อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น เข้ามาโซนนี้คนเยอะแล้วค่ะ น้ำชา นี่จะเอา มันมีแกง อันนี้มันเป็นอาหารพวก อาหารแห้งนะคะ มันเป็นแกงปลา เมื่อกี้ได้ซุปหางวัวมานะคะ ถุงละร้อยสี่สิบบาท
ห้ามมองห้ามมอง
นี่นี่โอเคค่ะ
เจอเจอของ
เจอแกงแล้วค่ะ
เจอของที่อยากกิน
โอเคค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนอีกแล้วเหรอ
เออขอกลับ
ผลไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เป็นขีด แกงส้มนะคะ ชุดละหกสิบบาท ข้าวก็มีถึงห้าสิบหกสิบนะคะ ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือน ปรับตามราคาเนาะ เดินไปอีกก็อีกยาวไกลเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้รัตน์และน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ